สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุพัฒน์ทองคำเลขที่14อยู่ชั้นป .5/1 วันนี้ผมจะมาสาธิตการเต้นกระบอกกายบริหารประกอบเพลงกาวกีฬาครับ
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อเราชนะรุ่นใหญ่ไม่รีรอเราแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษพา ให้ พา ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากล พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวเราแพ้ก็ไม่ พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อเราชนะรุ่นใหญ่ไม่รีรอเราแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษพา ให้ พา ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระยอใคร ฮึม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  กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา ใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬา